เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ
Clear River
ค่ะ ข้าวมันไก่เห็ดหอมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็มีนะคะ ข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ เห็ดหอมนะคะ น้ำสต๊อกไก่ค่ะ พริกไทยค่ะ กระเทียมค่ะ ขิงนะคะ ผักชีค่ะ ซี้วขาวนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ2ช้อนแกงนะคะเทียมค่ะ
กระเทียม
สับหยาบ1หัว ขิง1หัวนะคะ ใส่ลงไปเลยหอมค่ะ ประมาณ10ดอกค่ะ แช่น้ำนะคะ แล้วก็มาหั่นสไลด์บางๆเลยค่ะ พริกไทยเม็ด1ช้อนกาแฟค่ะ ชีนะคะ1ต้นค่ะ ซี้วขาวค่ะ1ช้อนแกง ผัดให้หอมแล้วก็ถึงจะใส่ข้าวนะคะ ไก่เห็ดหอมนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ไก่เราก็ต้ม ต้มไก่ ใส่กระเทียมพริกไทย เกลือ ซี้วขาว แล้วก็รากผักชีกะทิ แล้วก็เห็ดหอม น้ำสต๊อกก็เอามา ไว้หุงข้าวค่ะ เหลืองแล้วนะคะ ข้าวหอมมะลิ2กระป๋อง ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็ประมาณ ครึ่งแก้ว แช่น้ำก่อนนะคะ ข้าวหอมมะลิก็ล้างให้สะอาดก่อน ล้างให้สะอาดแล้วก็ถึงจะมาผัด นะคะ ใส่หม้อหุงข้าวเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำสต๊อกไก่ใส่ลงไปค่ะ น้ำสต๊อกไก่กับน้ำแช่เห็ดหอมนะคะ ใส่ลงไปให้ถึงให้เลยขึ้นมาประมาณ1ข้อมือค่ะ สุกแล้วนะคะ เปิดเลยค่ะ เปิดหม้อ นี่ค่ะ โอ้โห เม็ดข้าวสวยมากเลย นี่ค่ะข้าวมันไก่เห็ดหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ ข้าวมันไก่เห็ดหอมนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย